ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มีคนจงใจให้แตกแยกค่ะแฉเบาะแสลับตัวการใหญ่นักการเมืองอยู่เบื้องหลังนายอ้นร่วมแผนร้ายกดดันเบื้องสูงค่ะ แฉลับเบาะแสนักการเมืองใหญ่ค่ะเบื้องหลังคอยวางแผนใช้นายอ้นเป็นหุ่นเชิดเพื่อเดินสายกดดันสถาบันเบื้องสูงหวังสร้างความแตกแยกค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนค่ะกำลังจับตามองอยู่ตลอดอย่างใกล้ชิดค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของนายวัชเรศวิวัชรวงศ์ค่ะหรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่าท่านอ้นค่ะซึ่งการกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ก็ต่างสร้างความสงสัยให้กับคนไทยบางกลุ่มเป็นอย่างมากว่านายอ้นนั้นตั้งใจกลับมาประเทศไทยด้วยตัวเองหรือมีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะคะโดยล่าสุดค่ะทางด้านดร.ศุภณัฐอภิญญาหรือว่าดร.นิวค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงเบาะแสสำคัญนะคะถึงตัวการใหญ่ซึ่งก็เป็นนักการเมืองหนุนหลังนายอ้นอย่างเอิกเกริกเพื่อหวังให้เข้ามากดดันสถาบันเบื้องสูงโดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจค่ะบอกว่าเบาะแสนักการเมืองเบื้องหลังนายวัชเรศค่ะขณะที่ประชาชนทั่วไปซึ่งเดินทางไปสักการะพระเขี้ยวแก้วณมณฑปมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะทำได้เพียงแค่สักการะอยู่ห่างๆอาจเรียกได้ว่าแทบไม่เห็นอะไรเลยนอกจากมณฑปนะแต่ทว่าค่ะนายวัชเรศกลับได้ขึ้นไปสักการะพระเขี้ยวแก้วบนมณฑปจนน่าสงสัยว่านายวัชเรศใช้สิทธิ์อะไรขึ้นไปสร้างซีนบนนั้นนะคะแถมจากภาพเนี่ยดูเหมือนว่านายวัชเรศค่ะยังจงใจโหนสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยค่ะถ้าใครค่ะจะแอบอ้างว่านายวัชเรศได้ขึ้นไปเพราะมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะเนื่องจากเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่เป็นเจ้าภาพในพิธีอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วครั้งนี้และตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งก็เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายวัชเรศไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานพระราชพิธีใดๆแม้แต่ครั้งเดียวค่ะพฤติกรรมของนายวัชเรศชี้ให้เห็นความย้อนแย้งกับที่เคยได้ให้สัมภาษณ์กับบูมเบิร์กนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับระบบอุปถัมภ์ที่ชอบอ้างความเป็นลูกท่านหลานเธอค่ะจึงต้องย้อนถามกลับไปว่าตอนที่เข้าไปถ่ายรูปกับหมูเด้งนะเพื่อหาแสงนายวัชเรศได้ทำการต่อแถวหรือใช้สิทธิ์เหนือคนอื่นๆตลอดจนการขึ้นไปสักการะพระเขี้ยวแก้วบนมณฑปครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะมีนักการเมืองคนไหนอนุญาตให้ขึ้นไปนะคะนอกจากนี้ค่ะยังให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเดียวกันด้วยนะบอกว่าไม่ได้ปรารถนาด้านการเมืองค่ะโดยมองว่าการเมืองไทยสกปรกและก็น่ากลัวมากแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้านายวัชเรศไม่มีเส้นสายทางการเมืองนายวัชเรศจะเดินสายสร้างภาพได้ขนาดนี้หรือมีนักการเมืองคนไหนบ้างอยู่เบื้องหลังนักการเมืองเหล่านี้แอบคิดอะไรกันอยู่สนับสนุนนายวัชเรศให้ไปถึงดวงดาวเพื่อผลประโยชน์ต่างตอบแทนใช่หรือไม่นะเมื่อเป็นเบาะแสที่น่าสงสัยอย่างยิ่งว่ามีนักการเมืองคนไหนที่อยู่เบื้องหลังหรือคอยให้การสนับสนุนนายวัชเรศบ้าง จึงต้องถามดังๆว่าที่นายวัชเรศกลับประเทศไทยจนเกิดความแตกแยก เนื่องจากขบวนการอวยยศนายวัชเรศนะคะแบบเลอะเทอะเป็นความต้องการของนักการเมืองเหล่านี้ใช่หรือไม่นะนักการเมืองเหล่านี้หวังใช้นายวัชเรศเป็นหุ่นเชิดนำไปสู่ฮุนเซนโมเดลใช่หรือไม่ค่ะสุดท้ายค่ะการที่นายวัชเรศพยายามโหนเจ้าสร้างความนิยมอย่างเอิกเกริกมีเจตนาในการกดดันเบื้องสูงตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งของแผนฮุนเซนโมเดลจริงหรือไม่ค่ะเพราะเป็นที่แน่ชัดว่านายวัชเรศเริ่มต้นโปรโมตตัวเองหลังจากผลัดแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดจนโผล่เข้ามาในประเทศไทยภายหลังจากเจ้าฟ้าภาทรงมีพระอาการประชวรน่าจะบ่งชี้เป็นนัยๆได้ว่านายวัชเรศมีจุดประสงค์อันใดกันแน่ค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ